สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้จินตคณิต สี่ศูนย์สาม การคูณนะคะ เราอยู่กันหน้า ยี่สิบห้า แล้ว หน้า ยี่สิบห้า คูณมี สอง คอลัมน์ด้านบนนะคะ เราจะมาทำพร้อมกันฝั่งซ้ายมือนะ ให้นักเรียนเตรียมลูกคิดได้เลยนะคะ พูดไปพร้อมๆกัน ท่องสูตรคูณให้เร็วนะ ทบทวนนิดนึง เจ็ดแปดสี่คูณสองนะคะ มีตัวเลขทั้งหมด สี่ ตัวนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ สอง เจ็ด สิบสี่ อ่านว่า หนึ่ง สี่ นะคะ สอง แปด สิบหก อ่านว่า หนึ่ง หก หนึ่ง ไม่ได้บวก ห้า ลบ สี่ หก สอง สี่ แปด อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ ไม่ได้ดีดมาดีด แปด ในหลักหน่วย ได้คำตอบ หนึ่ง ห้า หก แปด นะคะ ต่อไป สอง ห้า หนึ่ง คูณ เก้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า สอง สิบแปด อ่านว่า หนึ่ง แปด เก้า ห้า สี่สิบห้า อ่านว่า สี่ ห้า สี่ ไม่ได้ลบ หก เพิ่ม สิบห้า เก้า หนึ่ง เก้า อ่านว่า ศูนย์ เก้า ได้เท่าไหร่คะ สอง สอง ห้า เก้า มีคอมมานะคะ ต่อไป ห้า สี่ สาม คูณ สาม นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม ห้า สิบห้า อ่านว่า หนึ่ง ห้า สาม สี่ สิบสอง อ่านว่า หนึ่ง สอง สาม สาม เก้า อ่านว่า ศูนย์ เก้า ได้คำตอบเท่าไหร่คะ หนึ่ง หก สอง เก้า คอมมา เคลียร์ ข้อสี่ สอง หก หนึ่ง คูณ เจ็ด นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด สอง สิบสี่ อ่านว่า หนึ่ง สี่ เจ็ด หก สี่สิบสอง อ่านว่า สี่ สอง สี่ ไม่ได้บวก ห้า ลบ หนึ่ง สอง ปัดขึ้น สอง เมตร เจ็ด หนึ่ง เจ็ด อ่านว่า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ไม่ได้ดีดนะคะ มาดีด เจ็ด ในหลักหน่วย ได้เท่าไหร่คะ หนึ่ง แปด สอง เจ็ด นะ ต่อไปข้อห้า เก้า หก สอง คูณ สี่ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ เก้า สาม สี่ เก้า สามสิบหก อ่านว่า สาม หก สี่ หก ยี่สิบสี่ อ่านว่า สอง สี่ สี่ สอง แปด อ่านว่า ศูนย์ แปด ไม่มีสูตรเลย ข้อนี้ได้เท่ากับ สาม แปด สี่ แปด นะคะ ดูตัวเลขดีๆ สาม แปด สี่ แปด คอมมาเคลียร์ ห้าเจ็ดหนึ่งคูณห้านับหนึ่งสองสามสี่ ห้าห้ายี่สิบห้าอ่านว่าสองห้า ห้าเจ็ดสามสิบห้าอ่านว่าสามห้า ห้าหนึ่งห้าอ่านว่าศูนย์ห้ามีสูตรไหมคะ ไม่มีไม่มียิ่งต้องดีดให้เร็วได้คำตอบ สองแปดห้าห้า นะคะ คิดให้เร็ว ต่อไปข้อเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่งคูณหกนับหนึ่งสองสามสี่ หกสี่ยี่สิบสี่อ่านว่าสองสี่ หกเจ็ดสี่สิบสองอ่านว่าสี่สองสี่ไม่ได้บวกห้าลบหนึ่งสองปัดขึ้น หกหนึ่งหกอ่านว่าศูนย์หกได้เท่าไหร่คะ สองแปดสองหกนะ ต่อไปข้อแปด สามเก้าหนึ่งคูณแปดนับหนึ่งสองสามสี่ แปดสาม แปดสามยี่สิบสี่อ่านว่าสองสี่ แปดเก้าเจ็ดสิบสองอ่านว่าเจ็ดสองเจ็ดไม่ได้ลบสามเพิ่มสิบสอง แปดหนึ่งแปดอ่านว่าศูนย์แปด ได้สามหนึ่งสองแปดอ่านดีๆนะคะ สามหนึ่งสองแปดคอมมาเคลียร์ ต่อไปเจ็ดศูนย์สองคูณหกนับหนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดสี่สิบสองอ่านว่าสี่สอง หกศูนย์ศูนย์อ่านว่าศูนย์ศูนย์ หกสองสิบสองอ่านว่าหนึ่งสองได้คำตอบเท่าไหร่คะ สี่สองหนึ่งสองนะ ต่อไปเก้าศูนย์แปดคูณสี่ นับหนึ่งสองสามสี่ สี่เก้าสามสิบหกอ่านว่าสามหก สี่ศูนย์ศูนย์อ่านว่าศูนย์ศูนย์ สี่แปดสามสิบสองอ่านว่าสามสอง ไม่มีศูนย์นะคะได้คำตอบเท่าไหร่ สามหกสามสองนะ ต่อไปสี่ศูนย์ห้าคูณสามนับหนึ่งสองสามสี่ สามสี่สิบสองอ่านว่าหนึ่งสอง สามศูนย์ศูนย์อ่านว่าศูนย์ศูนย์ สามห้าสิบห้าอ่านว่าหนึ่งห้า ได้คำตอบเท่าไหร่คะ หนึ่งสองหนึ่งห้า ท่องสูตรคูณให้ไวนะ เก้าศูนย์หกคูณสองท่องแม่สองนะคะไวได้นับหนึ่งสองสามสี่ สองเก้าสิบแปดอ่านว่าหนึ่งแปด สองศูนย์ศูนย์อ่านว่าศูนย์ศูนย์ สองหกสิบสองอ่านว่าหนึ่งสอง เพราะว่าแม่สองง่ายได้คำตอบ หนึ่งแปดหนึ่งสองนะคะ หกศูนย์สี่คูณแปดนับหนึ่ง สอง สาม สี่ แปด หก สี่สิบแปดอ่านว่าสี่แปด แปดศูนย์ศูนย์อ่านว่าศูนย์ศูนย์ แปดสี่สามสิบสองอ่านว่าสามสิบสอง ได้คำตอบเท่ากับ สี่แปดสามสองนะ ต่อไปข้อสิบสี่ แปดศูนย์เก้าคูณเจ็ดนับหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด ห้าสิบหกอ่านว่าห้าหก เจ็ดศูนย์ศูนย์อ่านว่าศูนย์ศูนย์ขยับหลักด้วยนะคะ เจ็ดเก้าหกสิบสามอ่านว่าหกสาม ได้คำตอบ ห้าหกหกสาม ต่อไปเจ็ดศูนย์สามคูณห้านับหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด สามสิบห้าอ่านว่าสามห้า ห้าศูนย์ศูนย์อ่านว่าศูนย์ศูนย์ขยับหลักมา ห้าสามสิบห้าอ่านว่าหนึ่งห้า คำตอบคือ สามห้าหนึ่งห้า โอเค ทำเสร็จแล้วพร้อมกันหนึ่งคอลัมน์ซ้ายมือนะคะ ที่เหลือคอลัมน์ทางขวามือลงมือทำได้เลยค่ะ แล้วก็ส่งคำตอบมาให้คุณครูเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ